เพื่อนนะอันนี้ร้อยสิบบาทปลาช่อนนะเพื่อนนะร้อยสิบร้อยสิบร้อยยี่อันนี้ร้อยยี่ตรงนี้เยอะมากเลยนะ นี่ใหญ่เลยนะ เออปลามันปลาถูกลงนะครับร้อยห้าสิบบาทตัวก็ใหญ่ขึ้นมาอีก ก็ประมาณสี่ตัวปลาช่อนก็จะไล่ๆไปแบบนี้แหละ อันนี้ร้อยยี่สิบบาทร้อยหนึ่งอันนู้นร้อยหนึ่งครับผม อันนี้กี่ตัวโลครับแบบนี้อ่ะสี่ห้าตัวโลเนาะไซส์ใหญ่แบบเท่ากับฝ่ามือเลยนะเพื่อนนะ ตัวใหญ่มากเลยนะปลาสลิดโทรมาก่อนก็ได้ครับผมสอบถามก่อนนะ โอเคนะขอบคุณนะครับขอบคุณครับผมจ้านะเล็กลงมาหน่อยครับผม อันนี้กิโลละหกสิบบาท นี่ล้างแล้วทำแล้ว เอาไปตากได้ได้ได้เลยนะอยู่งี้เหรอ
ร้านผมร้านใหญ่ผมอยู่ฝั่งนู้น
เอาอยู่ไหน
อยู่ตลาดรูปตรงรูปในหลวงอะ
อ๋อร่มในหลวงให้ด้วยอ่ะ บางๆแบบนี้ นี่อ่าสะอาดครับผม ก็นี่ก็ทำสวยนะทำสวยครับเนี่ยสะอาดครับผม นี่ตัดหัวตัดอะไรออกก้างก้างใหญ่ตรงนี้ไม่มีนะครับผม เอาออกให้ นี่ลายก้าง อันนี้เนี่ยลายก้างมาได้เลยโน่นนู่นทำขออนุญาตนะครับ โอ้เอาก้างออกให้นู่นขายส่งก็มีครับผม นี่คือปลาปลาสวายครับผม ก็คือ อันนี้หมักแล้วนะเพื่อนนะหมักแล้วแช่แล้วแช่น้ำเกลือเรียบร้อยแล้วครับผมไปเดี๋ยวไปดูร้านต่อเดี๋ยวมาดูปลาอันนี้คือปลาร้านะเพื่อนนะสามแพ็คร้อยอันนี้สามแพ็คร้อยหมดเลยเนาะนี่คือรวมได้หมดเลยนะเป็นอันนี้ปลาตะเพียนเป็นตัวตัวแบบนี้เลยนะเนื้อใสๆแบบนี้เลยครับผมมาได้เลยนี่มาได้เลยแต่ตีหนึ่งอ่ะถึงประมาณเที่ยงแล้วแต่ร้านบางร้านก็ถึงถึงอยู่ถึงประมาณบ่ายสองบ่ายสามก็มีนะไอ้นู่นเลยเนาะอันนี้คือใหญ่สุดแล้ว แล้วก็ปลาย่างนู่นนะอันนี้คือปลาปลาสวายย่างเนาะขายเป็นกิโลหรือว่าเป็นแบบเป็นกิโลเนาะร้อยห้าสิบเนาะเลยครับมีทุกอย่างนะเพื่อนนะนี่คืออันนี้ท้องปลาจีนเพื่อนท้องปลาจีนก็มีมีครบหมดแล้วครับผมสนใจโทรมาได้เลยแล้วก็จะมาดูที่ตลาดเลยก็ได้ครับผมดูที่ตลาดทรัพย์ทวีเดี๋ยวมาดูปลานี่คือปลาหลดครับเพื่อนร้อยยี่สองร้อยยี่สิบนี่ปลาหลดครับผม หายากนะไม่ค่อยมีคนขายนะปลาหลดนี่กว่าจะได้มาอันนี้คือถอดเกล็ดแล้วเหรอปลาม้าผมไม่เคยเห็นปลาม้ามันมีเกล็ดไหมพี่มันมีอ๋อมีเกล็ดแต่ดูเหมือนว่านะตัวใหญ่แบบนี้เลยขออนุญาตนะพี่นะขอชมหน่อยนะปลาแรดร้อยสิบบาทเพื่อนตัวใหญ่นะปลาแรดอันนั้นคางปลาจีนอ่ะเนื้อปลาจีนก็มีนู่นจะยากนะปลาปลาทับทิมปลาเค็มเนาะนี่ร้อยสิบบาทเพื่อนอันนี้คือปลาทับทิมนะ